ดีค่ะ DP ประดับยนต์ค่ะวันนี้เราอยู่กับ Car Wi-Fi Box หรือ Android Box นั่นเองนะคะ เสียบกับรถอะไรก็ได้ที่รองรับระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะคะ แค่เสียบสายไปอย่างนี้นะคะ หน้าจอท่านก็จะกลายเป็น Android แบบนี้เลยนะคะ ในกล่องแม่ค้าก็จะมีแอปให้ลงให้หมดเลยเห็นไหมคะ มันหน้าตาคล้ายๆ Android เลยนะคะ สามารถเข้า Play Store ลงชื่อเข้าใช้และกล่องนี้นะคะ สามารถใส่ SD card นะคะ แล้วก็ใส่ซิมได้ด้วยถ้าท่านไม่อยากแชร์ hotspot จากมือถือ ท่านก็ใส่ซิมนะคะ อันนี้แม่ค้าแชร์ Wi-Fi ให้กล่องนะคะ ไม่ได้ใส่ซิมนะคะ เสร็จแล้วก็มาเสียบนะคะกับ Pajero Sport ปี 2020 นะคะ ขึ้นมาแบบนี้แล้ว อ้าว เราจะดูอะไร ดูทีวีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดิจิตอลทีวีณ เวลานี้เลย ก็คือดูตามกันได้เลย เราทัชที่หน้าจอได้ปกตินะคะ
พูดแม่น้ำโขง
key control พวงมาลัย
เร็วๆนี้ ดูทีวีกด
ก็เพิ่มได้ปกติเลยนะคะ
33 ดูมือถือกด3 plus
เราแค่ลากจอลงมาทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะขึ้นแถบมาให้เราเลยนะคะ ดีไซน์กล่องถือว่าออกแบบการใช้งานมาใช้ง่ายนะคะ ตัวนี้อยากดูอะไรช่อง 7 แตะไปเลย กด play ตัวนี้
มันต้องมี
เล่นได้เลย
แน่นอนเป็นธรรมเนียมของรายการ
เห็นไหมคะ หรือนะคะ พี่ๆจะ ฟังเพลงนะคะดู YouTube นะคะ เราก็มี YouTube ตัวไม่มีโฆษณาให้อ่ะอยากดูอะไรเราก็พิมพ์แล้วก็เล่นไปเลยค่ะ
อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาจุมพิตหนู
นะ
อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น
ไปเล่นจอจิ๋วๆแบบนี้นะคะ
my boo อาคิโอ คอนฟันโด
อยากได้ GPS นำทาง เปิดขึ้นมาค่ะ เล่นซ้อนกันได้เลย
อยากเป็นเฮมไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่า
หรือ ลากลงนะคะ เล่น GPS จอเล็กๆ และฉันจะเล่น YouTube จอใหญ่ๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ
รักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษ
นะเพิ่มเสียงลดเสียง
หนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ
ไหมคะในนี้นะคะเราก็จะมีตัวไส้จิกตัวนำทางแบบออฟไลน์ให้ด้วยนะคะ มีโปรแกรมวิทยุให้นะคะดูแลฟรี 1 ปีนะคะฟรี แอปนะคะตลอดชีพนะคะดูแลสำหรับตัวเครื่องประกันนั่นเองนะคะประกัน 1 ปีนะคะมีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลยนะคะส่วนแอปการใช้งานต่างๆดูแลตลอดชีพจนกว่าจะบอกว่าอัปเดตไม่ไหวแล้วหรือพี่ๆนะคะมีแอปใช้ส่วนตัวที่ ฉันลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Play Store และฉันก็ซื้อมาแล้วนะคะเราก็สามารถดาวน์โหลดมาลงได้เลยนะคะเป็นตัวของ Gmail ของพี่ๆแล้วก็ลงมาแบบนี้ได้เลยนะคะสะดวกกับการใช้งานนะคะไม่ต้องแกะจอไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เสียบจอของคุณก็เป็น Android แบบนี้ราคากล่องนะคะอยู่ที่ 1,990 บาท สเปคของกล่องนะคะ แรม 4 ROM 64 CPU 8 Core Snapdragon สามารถใส่ซิมได้ใส่ SD card ได้นะคะ อยากได้โปรแกรมแนวไหน ซอฟต์แวร์แนวไหน แจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ แม่ค้าลงฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือพี่ๆเอาไปใช้งานแล้วอยากได้แอปเพิ่มแอปมันหายนะคะ ส่งมาลงแอปฟรีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกล่อง Car Wi-Fi Box ค่ะ